สวัสดีครับ เมืองหญิงกล้าผ้าไหมดีมีโคราชปราสาทหินดินด่านเกวียนไม่มีผิดวันนี้ <laughs> พบกันอีกแล้วกับรายการกาแฟร้อนน้องใหม่ยามเช้า วันนี้มาพร้อมกับขนมปังสติ๊ก อร่อย 5 บาทเท่านั้น ขนมปังสติ๊ก ไม่พูดถึงมันก็ไม่ได้ ตื่นเช้ามาก็ต้องพูดถึง ห้ามหยุดห้ามพูด กับคนที่เรารักเราชอบศิลปินที่เราชอบละ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ลุกลามไปใหญ่แล้วนะนี่กระแสอุ๋งอิ๋งนี่มันเอาไม่อยู่แล้วนะลุกลามไปใหญ่แล้ว <coughs> ไปถึงพี่น้องนครสวรรค์แล้วนะจะบอกให้นะอีนางน้อยนี่ไม่ใช่ก็ ขี่นะนี่นะจะบอกให้ <laughs> ความปังของอีดาน้อยอีนางน้อยเนี่ยมันไม่ใช่ขี่นะมันไม่ใช่เล่นๆแล้ว <laughs> ตอนนี้มันกำลังจะเป็นอะไรที่กระแสกระแทรกกระซึมกระซึมกระสายกระซับกระส่ายกระแทรกเข้าไปในทุกระบบของ ผู้ชมดูช่อง YouTube ในกระแสหมอลำ เป็นการสั่งกระแสเป็นการ ยกระดับของวงการหมอลำขึ้นมาอย่างมากอย่างคัก <laughs> น้องอุ๋งอิ๋ง กาแฟร้อนน้องใหม่ต้องที่นี่โคราชอร่อย15 บาท <laughs> มันเป็นการ โด่งดังโดยที่ไม่ได้พึ่งพาสื่อหลักเลยแม้แต่น้อย มันเป็นการโด่งดังโดยการทำช่อง YouTube ในการ สร้างกระแส จากช่อง YouTube เป็นการ กระจายกระแส จากสื่อสาร ของเราเองของภาคประชาชนโดยเฉพาะเลยไม่ได้ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสื่อใหญ่ๆเลยในประเทศไทยเลยเดี๋ยวนี้เนี่ย ยิ่งที่ตะดัง ตั้งแต่น้องไปออกรายการหมอลำไอดอลมานี่ กระแสนี่ก็พุ่งไม่มีตกเลยมีแต่ชาติขึ้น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 ก็ดีใจด้วย ติดตามเข้าไปเรื่อยๆเราจะเห็นการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงการยกระดับไปเรื่อยๆเราก็ดีใจเราเป็น FC ใช่ไหม ตอนนี้17เดี๋ยวก็เป็น18 18 ปีจะเป็นยังไงชีวิตเขาอุ๋งอิ๋ง19 ปีเป็นไงเราก็ดูไปเรื่อยๆฉันก็10อุ๋งอิ๋ง18ฉันก็แก่ลงปีนึงอิ๋งอายุมากขึ้นฉันก็แก่ลงปีนึง สิงห์บุรีก็ไปโจมตีมาแล้ว นครสวรรค์ก็ไปโจมตีมาแล้ว เพชรบูรณ์ก็ไปมาแล้ว อยุธยายังไม่ไป เดี๋ยวอยุธยาต้องไป อยุธยาสุโขทัยต้องโดน <laughs> โคราชนี่โดนกระหน่ำมาแล้ว ปีเนี่ยสามครั้ง สามสี่ครั้งมั้งโคราช สามสี่ครั้ง ห้าครั้ง ปีหน้าโคราชนี่มีอีก ข้างบ้านนี่ ใกล้ๆ บ้านจารย์ดวงเนี่ย ไม่พลาดแน่นอน <laughs> อุ๋งอิ๋งฟีเวอร์ แล้วก็มีกระแสดราม่าในโลกโซเชียลเนาะ ไม่พูดถึงมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ อุ๋งอิ๋งอ่ะ ไปกอดพ่อ แต่ทำกอดได้แบบเขินแล้วดึงออกเนี่ย กอดไปเลยลูก อุ๋งอิ๋งเอ้ย ถึงจะเป็นพ่อบุญธรรมอะก็กอดไปเลย พ่อบุญพ่อสร้าง แม่สร้าง แม่บุญ แม่หน่อยก็แม่ผู้กำเนิด พ่อที่สูญเสียไปนะเป็นพ่อผู้กำเนิด พ่อเอกก็เป็นพ่อบุญธรรม นี่ก็เป็นพ่อบุญธรรม พ่อโจกอดเถอะลูก สิ่งไหนมันดีก็ทำไปเลย เออ กอดพ่อ กอดเงินหมื่นเงินแสน เกิดเงินล้าน พรที่พ่อแม่ให้เนี่ยมันจะประเสริฐเลิศสุดๆ แหละ ไม่มีไหนนะ ดวงเด่นดวงเฮงนี่ก็ลุงดวงก็อยากให้ลูกกอดเหมือนกัน <laughs> ลูกก็เขินๆ ธรรมดา แต่ชีวิตตอนนี้ลุงดวงก็มีคนกอดแล้ว เมียกอด <laughs> มันเป็นภาพที่สวยและงามที่สุด ลูกกอดพ่อ พ่อกอดลูก ให้กับอกกำลังใจกันในการทำงานทำการ แสดงตอนนี้ แสดงวินาทีนั้น วินาทีหน้าเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุอะไรขึ้นไหม เกิดอะไรขึ้นไหม วันนี้จะแสดงได้ดีไหม ถึงเราจะแสดงทุกวี่ทุกวัน ขึ้นเวทีทุกวี่ทุกวัน ใช่ไหม กำลังใจมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดลูกเอ้ย ดีละ ทำถูกต้องแล้ว เห็นด้วย ไม่ใช่ดราม่าหรอก มันดี คนเข้าไปดู คนคอมเมนต์ในช่องของเสี่ยนนท์เนี่ย 200,000 300,000 คนละวะ ดีด้วย แล้วก็นั่งดูคลิปดูข่าวก็รถอ๋อมแอ๋มนี่ ยางระเบิดนี่ ก็ให้อ๋อมแอ๋มนี่คลาดแคล้ว อ๋อมแอ๋มก็ทีมงานที่ไปด้วยกันนั่นก็ขอให้แคล้วคลาดเด้อ พระคุ้มครอง ความดีคุ้มครอง ขอพรย่าโมคุ้มครองเด้อ แล้วก็ขอพรย่าโมคุ้มครองพ่อโจ อุ๋งอิ๋งและวงสาวน้อยเพชรแพงดา เออ อ่ะ ส่วนดวงเด่นดวงเฮง จารย์ดวงก็จะนั่งดูตรงนี้แหละ เป็นกำลังใจให้ทุกวันทุกวัน <laughs> ขอตรงๆ สักสามตัวทีเด้อ <laughs> หลอกหยอกเล่นหยอกเล่น ได้ก็ดี <laughs> รถตู้พันล้านมันจะเอาอีกไปเนาะ งวดนี้เนาะ รถตู้พันล้านนะ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ดาเด้อ ช่องดวงเด่นดวงเฮง Official เนี่ย ไม่ได้ช่องมาเกาะกระแสดอก แต่ช่องเป็นช่องตามกระแสมันชอบ ใจสั่งมา <coughs> ให้ทำ ถ้ามีผู้ติดตามถึง 1,000 ท่าน ดวงเด่นดวงเฮงเนี่ยจะพาไปดู จะพาไปชม พระที่มีรูปร่างใหญ่ที่สุด ใหญ่โตที่สุดในประเทศ จะพาไปดู จะพาไปสัมผัสใกล้ๆ เลย ติดตามดาเด้อ กดติดตามดา เอา ก่อนจากกัน อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่านอนคอยวาสนา ตื่นทำมาหากินก่อนไก่ ขยันทำมาหากินคือนก ทำงานให้หนัก ทำงานทำอะไรก็ช่าง ขอให้มันหนักให้มันแน่น ให้มันอดทนคืองัวคือควาย ชีวิตเจริญ ท่องไว้แค่นี้แหละ ไอ้ลูกไอ้หลานเนี่ย ไปไหนสู้ตายเข็มขัด แล้วก็ใจจิตใจบริสุทธิ์ อย่าไปคิดร้ายหมายปองคนอื่นเขา เอา แค่นี้แหละ โชคดีเด้อ